สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้ว วันนี้ผมมี Yamaha Tmax รุ่นท็อปนะครับ เป็นตัว DX คันนี้รถปี 19 19เนี่ยคือเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ เป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนะครับ เป็น 560 นะครับ ก็เป็น 530 ตัวสุดท้ายนั่นแหละ นะครับ คันนี้รถสีดำด้านสีเดิมทั้งคันนะครับ รถไม่เคยทำสีนะครับ เป็นสีดำเดิมทั้งคัน นะครับ รถสวยมีตำหนิที่เดียว แต่ผมให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่ช่วงท้ายเนี่ยรถสวยเลยนะครับ สี ขัดเคลือบมาอย่างดีเงาวับ มีของแต่งนะครับ ท่อเป็น Termignoni carbon ท่อแท้ full ยกเส้นเลยนะครับ สวยๆ คาร์บอนยังสวยอยู่เลย นะครับ มีชุดตั้งเบรกมือของ Baphomet แล้วก็หางปลา LighTech นะครับ มีไล่น๊อตสีมาบ้างเป็นสีออก สีเขาเรียกสีอะไรสีน้ำเงินหรือสีฟ้า ชุดท้ายสั้นนะครับของแน่นอนครับ Rizoma ครับนี่ตัวนี้เป็นของแท้นะครับนี่ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Rizoma เหมือนกันไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหมพยายามซูมไปให้เห็น จางมากเลยอยู่ข้างหลังโลโก้มัน ไฟเลี้ยวก็หลายตังค์นะหลายพันอะ ชุดท้ายสั้นนี่ก็ 8,000 กว่าบาท นะครับ ของแต่งมี ของ Rizoma ด้วยนะครับ ไฟท้ายสวยนะครับ สวยๆใสๆ แล้วก็ยาง Bridgestone Battlax SC2 นะครับ ตัวหางปลาแน่นอนก็เป็น LighTech เหมือนกันซ้ายขวา แล้วก็ตัว carbon belt นะครับ carbon fiber belt ของ Rizoma นะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ สายพานเปลี่ยนที่ศูนย์มาแล้วนะครับ สีฟ้าฟ้าแล้วก็สายพานในก็เปลี่ยนมาแล้ว สายพานในเนี่ยเปลี่ยนแล้ววิ่งไปประมาณ 6,000 กว่ากิโล เพราะฉะนั้นรอบเปลี่ยนสายพานก็อีกประมาณสัก 14,000 กิโลนะครับ มาในส่วนของตัวปิด ช่องเติมน้ำมันนะครับ เป็นของแต่งเหมือนกันนะครับ ของ DVC Motive อะ ภาษา มันเล็กมากเลยมองไม่ค่อยเห็น <laughs> นะครับ โลโก้นะครับ เป็นตัว Top DX นะครับ รถสวยนะครับ รถสวยคันนี้ มีตำหนิที่เดียว เดี๋ยวค่อยไปส่องเอา คันนี้ผมเพิ่งจะนั่งลอกสติกเกอร์เอง สติกเกอร์เรือนไมล์เพราะฉะนั้นนี่เรือนไมล์นี่ขัดซะให้ใหม่จนสวยใสอย่างกับของใหม่ รีโมทเดิมครบนะครับ แล้วก็แน่นอนคันนี้มี cruise control มีชิวไฟฟ้า มีปลอกมืออุ่น แล้วก็มีเบาะอุ่น ยังใช้งานได้ทุกเมนูทุกฟังก์ชันนะครับ ขออนุญาตเก็บกุญแจไว้ที่นี้กัน ในช่องนี้เป็นช่องเก็บของแล้วก็มี power outlet อยู่ด้านในนะครับ ล็อกปกติทุกอย่าง ปึ๊ด คันนี้ราคาดีครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 50,673 กิโลนะครับเดี๋ยวไปให้ดูในส่วนของ maintenance นะ traction control เปิดปิดได้อยู่แล้วนะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้วนะครับนับเลยนับใหม่เลย1กิโล นะครับแล้วก็ VBL วิ่งไป 6,183 กิโลก็วิ่งถึง 20,000 กิโลค่อยเปลี่ยนครับอีกยาวนะครับ ประมาณนี้นะ ชัดเจนแล้วคราวนี้ก็มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันดีกว่าสตาร์ท นี่เครื่องยนต์ นะครับคันนี้มี cruise control นะครับเปิดปิด cruise control ตรงนี้ได้นะครับจะมีไฟสีส้มๆเหลืองๆติดมาอยู่แล้วก็เซตตรงนี้ได้นะครับแต่ โอ้คันนี้เป็นแตรแต่งนะครับโคตรดังอ่ะแต่ไฟหน้าเป็น Full LED อยู่แล้วนะครับแล้วก็ชิวหน้า นี่โคตรสูงอ่ะ ขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็ปลอกมือยังทำงานได้อยู่นะครับใช้งานได้ทุกระบบเบาะอุ่นก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ แล้วก็มี sport mode ตรงนี้นะครับ แล้วก็ touring mode นะครับเปลี่ยนได้นะครับอยู่ที่ชอบคันนี้ไล่ข้างมาแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูไฟรอบคันกันนะครับ ไฟหน้า เป็น LED ทั้งไฟต่ำและไฟสูงนะครับ สวยนะครับ ไฟเลี้ยวทุกอย่างติดซีลโช้คสวยๆนะครับ นี่มีน็อตจานเบรกมาด้วยน็อตแต่งนะครับยาง Bridgestone Bagglass โทษที ผมลืมปิด traction control เลยเร่งไม่ได้ เดี๋ยวมันจะ ไฟเครื่องโชว์ซะก่อน ไฟเลี้ยว Rizoma โคตรสว่าง นะครับโคตรสว่าง คันนี้ชุดคลัตช์เปลี่ยนที่ศูนย์มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ใช้อีกยาวๆแล้วกันเพราะว่ามีประวัติที่ศูนย์นะก็ สะดวกศูนย์ Yamaha Rider ที่ไหนก็ไปเช็คประวัติได้นะครับสำหรับคันนี้นะคันนี้ที่บอก มีตำหนิที่เดียวตรงนี้ นี่หน้ากากตรงนี้ เนี่ยที่มันร้าวอ่ะเพราะว่า เจ้าของเก่าอ่ะจริงๆตัวนี้มันต้องเป็นน็อตบูทแต่ว่า ยังไงไม่รู้ไปหาน็อตอะไรมาใส่ไม่รู้มันไม่ใช่น็อตบูทพอขันปุ๊บเนี่ยขันลงไปแรงๆปุ๊บเนี่ยมันก็กดทำให้พลาสติกตรงนี้มันร้าว นะครับมันก็จะมีรอยร้าวอยู่ตรงนี้นะ แล้วเขาก็เอากาวสองหน้า เอา กาวตาช้างหยอดมั้ง <laughs> แต่ว่าจริงๆมันซ่อมได้นะมันไปทำสีได้ใหม่ไปเชื่อมแล้วก็ทำสีใหม่ได้อันนี้ถ้าเกิดใครซื้อคันนี้ผมจะให้ผมทำผมก็ทำให้ฟรีนะแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เก็บให้เพราะว่าเดี๋ยวมันคุยไม่ได้ว่าเป็นรถสีเดิมเนาะเพราะฉะนั้นผมปล่อยแบบนี้ก่อนดีกว่านะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสก็หาสติกเกอร์ปิดถ้าใครซีเรียสก็ ผมทำสีให้ฟรีนะครับหรือจะเบิกของใหม่มาใส่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าคันนี้ราคาเร้าใจนะครับเพราะว่าท่อ Termino นี้เนี่ย30,000นะ38,000นะครับชุดท้ายสั้นนี่ก็รวมไฟเลี้ยวเนี่ยต้องมี10,000กว่าบาทอยู่แล้วนะครับชุด หางปลา LighTech กับตัวครอบพูเล่สายพานของ Rizoma เนี่ยไอ้นี่ก็มีหมื่นกว่าอยู่แล้วตัวตั้งสายพานนู่นนี่นั่นอีกนิดหน่อยแต่อีกอะไรนี่นิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของแต่งคันนี้ก็ เยอะอยู่นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับเป็นของแต่งแท้นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยผมเปิดราคา ติ๊กตอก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 มีอันหนึ่งก็คือลืมไปนี่การ์ดหม้อน้ำด้วย ไม่รู้เห็นกันไหมนี่ ตัว การ์ดหม้อน้ำกันหิน ดีดไปโดนหม้อน้ำเนาะประมาณนั้นนะครับไล่ข้างมาแล้วนะครับก็ ขับดีขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Tmax 530 DX รถปี 2019 คันนี้เนี่ยผมสนนราคาเปิดขายที่ 249,000 บาทนะครับในเล่มเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรถ3มือในเล่มนะครับก็ถือว่ายังไม่เยอะนะ3มือในเล่มนะครับ รถไม่แท้แน่นอนนะครับแล้วก็ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ 0834414111 นะครับสำหรับ Tmax DX คันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้อยู่แล้วนะครับรถที่ ตอนนี้ก็ยังมีเหลืออีกหลายคันนะแต่ว่า Tmax ตัว Tech Max ก็ลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เหลือประมาณนี้นะ ก็ใครเช่ารถแปลกๆก็ เชิญชมได้นะ เชิญมาชมได้ มาแลกเปลี่ยนพูดคุยขอข้อมูลได้นะครับ ว่ารถรุ่นนี้เป็นยังไงสมรรถนะเป็นยังไงการนั่งเป็นยังไงการขับขี่เป็นอย่างไรนะครับก็สามารถจะมาขอข้อมูลผมได้นะยินดีพูดคุยแลกเปลี่ยน ความเห็นกันนะครับนี่แม็กแซมเดี๋ยวจะเปลี่ยนเบาะอันนี้ให้เป็นแบบนู้น เบาะนี้เป็นเบาะเดิมนะแต่ไหนมันเป็นแต่งอันนี้ไปแล้วก็จะ จัดเบาะนี้ให้เลยเนี่ย เบาะไฟเบอร์ นั่งให้เจ็บดูให้นั่งให้เจ็บด่ากันไปเลย <laughs> อันนี้ก็ T-Max อันนี้ก็ T-Max อันนี้เป็น custom ครับโอเคขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ